ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเรา ผมไปและคุณมนเป็นผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ใกล้ตัวมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่องของ HTTP กับ HTTPS สังเกตไหมครับเวลาเข้าเว็บ บางทีมันมี S ต่อท้าย บางทีก็ไม่มี แล้วไอ้ตัว S เนี่ยมันสำคัญยังไงกันแน่ โดยเฉพาะกับเรื่องเออความปลอดภัยออนไลน์ของเราในยุคนี้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ อ้างอิงมาจากบทความเรื่อง HTTP versus HTTPS ความปลอดภัยบนเว็บไซต์นะครับ มาดูกันว่ามันต่างกันยังไง เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจกันชัดๆไปเลยว่า S เนี่ยมันคืออะไร มาจากไหนแล้วมันส่งผลกับเรายังไงเวลาเล่นเน็ตนะครับ มาหาคำตอบกันครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในยุคดิจิตอลนี้ ใครๆ ก็ควรรู้ไว้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ
ถ้าเราย้อนไปดูนิดนึงนะครับ HTTP หรือ Hypertext Transfer Protocol เนี่ย จริง ๆ มันเกิดมาพร้อม ๆ กับ World Wide Web เลยนะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
ใช่ค่ะ นานมากแล้ว
ส่วน HTTPS หรือ Hypertext Transfer Protocol Secure อันนี้ตามมาทีหลังหน่อย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พร้อมกับเทคโนโลยีเข้ารหัสที่ชื่อ เอส เอส แอล
อืม ซึ่งตัว S ที่เพิ่มเข้ามาก็แน่นอนค่ะ ย่อมาจาก Secure หรือว่าที่แปลว่าปลอดภัยนั่นเอง
ครับผม ทีนี้ความต่างหลักๆ มันอยู่ตรงไหนครับ
หลักๆ เลยคือเรื่องการส่งข้อมูลค่ะ HTTP เนี่ยมันส่งข้อมูลกันแบบเออเป็นข้อความธรรมดาเลยค่ะ plain text
ข้อความธรรมดา
ใช่ค่ะ นึกภาพเหมือนเราส่งโปสการ์ดอะค่ะ
อืม
ใครหยิบระหว่างทางก็อ่านได้เลย
อ๋อ
ถ้ามีคนดักฟังข้อมูลกลางทาง หรือที่เขาเรียกว่าการโจมตีแบบ man in the middle อะค่ะ
อืม
คือมีคนมาคั่นกลางแอบดู
ครับ
ข้อมูลสำคัญสำคัญอย่างรหัสผ่านเลขบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ก็รั่วไหลได้ง่ายเลย
โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่พอเป็น HTTPS นี่คือคนละเรื่องเลย
ใช่ค่ะ คนละเรื่องเลย เพราะ HTTPS มันจะมีการเข้ารหัสข้อมูลก่อนส่งค่ะ โดยใช้เทคโนโลยีอย่าง เอส เอส แอล หรือเดี๋ยวนี้ก็เป็น ที แอล เอส แล้ว
อ๋อ เหมือนกับว่าโปสการ์ดเมื่อกี้ถูกเอาไปใส่ซองจดหมายปิดผนึกอย่างดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต่อให้มีคนมาดักกลางทางได้ข้อมูลไป ก็จะเห็นเป็นแค่เอ่อชุดตัวอักษรสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้ที่มันยุ่งยุ่งๆอ่านไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อย่างที่ Cloudflare เขาเคยยกตัวอย่างใช่ไหมครับคำว่า hello world ง่ายๆ นี่แหละ พอส่งผ่าน HTTPS
ใช่ค่ะ
คนดักฟังเห็นเป็นแบบ T A D F W หก T U V แปด หนึ่ง P Q F Y H D K H B B Z เจ็ด plus O I W L D R J two G H B B three L three R T L Z S Q P C C S N S B เจ็ดสิบแปด V plus D P D G R อะไรแบบนี้เลย
ถูกต้องค่ะ อ่านไม่ออกแน่นอน ซึ่งการที่เว็บเว็บหนึ่งจะใช้ HTTPS ได้เนี่ย เขาต้องมีสิ่งที่เรียกว่าใบรับรอง S S L หรือ S S L Certificate ก่อนนะคะ
ใบรับรอง S S L
ค่ะ มันเหมือนเป็นบัตรประชาชนของเว็บไซต์เลย ต้องมีการยืนยันความเป็นเจ้าของโดเมนก่อน หรือ Domain Verification ว่าเว็บนี้เป็นของจริงนะ ไม่ใช่เว็บปลอมแปลง
อ๋อ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ ทำให้ผู้ใช้มั่นใจขึ้น
แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันนะครับ ตอนที่ Google เขาเริ่มจริงจังกับเรื่องนี้
อืม ใช่เลยค่ะ
ปี สองพันสิบแปด นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเบราว์เซอร์ Chrome ของ Google เริ่มขึ้นป้ายเลยว่าไม่ปลอดภัยหรือ not secure ให้กับเว็บที่เป็น H T T P
ค่ะ เห็นชัดเลย
อันเนี้ยเหมือนการเป็นการแบบว่าผลักดันครั้งใหญ่เลยให้เว็บส่วนใหญ่ต้องหันมาใช้ H T T P S กัน เพื่อความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผลกับเรื่อง S E O ด้วยนะคะ Google เขาจะจัดอันดับเว็บที่เป็น H T T P S ให้ดีกว่าด้วย
อ๋อ เพราะถือว่าปลอดภัยกว่า
ค่ะ แต่ว่านะคะก็ต้องระวังนิดหนึ่ง การที่เว็บเป็น H T T P S มีแม่กุญแจสีเขียวๆเนี่ย ไม่ได้แปลว่ามันจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์จากทุกอย่างนะคะ
อ้าวเหรอครับ ยังไงครับ
คือมีข้อมูลที่น่าสนใจจาก ยู เค ค่ะ ช่วงปี สองพันยี่สิบ เขาพบว่าประมาณ สอง ใน สาม ของแมลแวร์ที่ตรวจเจอนะคะ มันแฝงตัวมากับการเชื่อมต่อ H T T P S ที่เข้ารหัสแล้วนี่แหละ
ฮะ จริงเหรอครับ ทำไมเป็นงั้นไปได้
ก็เพราะว่าการเข้ารหัสมันเหมือนเกราะป้องกันใช่ไหมคะ แต่แมลแวร์มันก็ฉลาดพอที่จะซ่อนตัวอยู่ข้างในเกราะนั้นทำให้ระบบความปลอดภัยแบบเดิมๆ อาจจะมองไม่เห็น
อ๋อ
ค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมองค์กรหรือธุรกิจใหญ่ ๆ เขาถึงต้องมีมาตรการเพิ่ม อย่างเช่นการทำ H T T P S inspection คือต้องมีการถอดรหัสข้อมูลชั่วคราวเพื่อตรวจดูก่อน แล้วค่อยเข้ารหัสกลับไปส่งต่อ
ครับ
หรือใช้พวกระบบตรวจจับภัยคุกคามตามพฤติกรรมขั้นสูง ที่มันไม่ได้มองหาแค่หน้าตาของมัลแวร์ แต่มองหาพฤติกรรมแปลก ๆ ที่น่าสงสัยแทนค่ะ
ฟังดูแล้วแค่เห็นแม่กุญแจเขียวๆ ก็อาจจะยังวางใจไม่ได้เต็มที่เสมอไป
สำหรับผู้ใช้ทั่วไปการเข้าเว็บ H T T P S ก็ยังดีที่สุดค่ะ แต่ในระดับองค์กรการป้องกันมันต้องลึกกว่านั้นค่ะ เพราะภัยคุกคามมันซับซ้อนขึ้นเยอะจริง
สรุปแล้วประโยชน์หลักๆ ของ H T T P S ก็คือ หนึ่ง. เข้ารหัสข้อมูล ปลอดภัยกว่า สอง. สร้างความน่าเชื่อถือ เพราะมีการยืนยันตัวตนเว็บ สาม. ช่วยเรื่อง S E O ด้วย Google ชอบ และ สี่. สร้างความมั่นใจให้คนเข้าเว็บ
ๆ ใช่ค่ะ
มีสถิติบอกว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของคนซื้อของออนไลน์ อาจจะเปลี่ยนใจไม่ซื้อเลยนะ ถ้าเว็บนั้นไม่มีสัญลักษณ์แม่กุญแจ
โห เยอะมากนะคะ
ใช่ครับ และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในภาพรวม
ในภาพรวมนะคะ การใช้ HTTPS มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคแล้วค่ะ แต่มันสะท้อนถึงเอ่อความน่าเชื่อถือ ความใส่ใจในความปลอดภัยของผู้ใช้ และก็เป็นการปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานของเว็บยุคนี้ ซึ่งมันกลายเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานไปแล้วค่ะ
ครับผมเห็นประโยชน์ชัดเจนขนาดนี้ และถ้าเกิดว่าเอ่อเว็บไซต์ไหนยังเป็น HTTP อยู่ล่ะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็น HTTPS นี่มันยุ่งยากไหมครับ
จริง ๆ ไม่ยากเลยค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ คือติดต่อผู้บริการ hosting ที่เราเช่าพื้นที่ทำเว็บอยู่นะคะ
อ๋อ ติดต่อ host
ใช่ค่ะ แจ้งเขาไปเลย ส่วนใหญ่เขามีบริการช่วยออกใบรับรอง เอส เอส แอล แล้วก็ติดตั้งให้ พร้อมตั้งค่าให้เว็บเราเปลี่ยนเป็น HTTPS อัตโนมัติเลย หรือที่เรียกว่าทำ redirect นะคะ
สะดวกดีนะครับ อีกวิธีละครับ
อีกวิธีก็อาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือไปซื้อใบรับรอง เอส เอส แอล จากบริษัทข้างนอกเอง แล้วก็เอามาติดตั้งเองผ่าน เอฟ ที พี อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องตั้งค่า redirect เองด้วย อันนี้อาจจะต้องมีความรู้ทางเทคนิคหน่อยค่ะ
ครับผม งั้นสรุปปิดท้ายกันเลยนะครับ HTTPS นี่คือมาตรฐานความปลอดภัยที่สำคัญมาก ๆ ในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ช่วยปกป้องข้อมูล แต่ยังสร้างความน่าเชื่อถือและก็ส่งผลดีต่ออันดับใน Google ด้วย เป็นสิ่งที่ทุกเว็บควรจะต้องมีแล้วนะครับ
ตามเนี่ย ภัยคุกคามทางไซเบอร์ มันก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
ครับ
การที่เราตระหนักรู้ถึงความเสี่ยงอื่น ๆ แล้วก็มีมาตรการป้องกันที่เอ่อมากไปกว่าแค่การเข้ารหัส อย่างที่บอกไป เช่น การตรวจสอบ traffic อย่างละเอียด หรือใช้เครื่องมือตรวจจับภัยคุกคามขั้นสูงเนี่ย ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นเสมอนะคะคำถามที่เราอาจจะต้องกลับไปคิดกันต่อก็คือ ในโลกที่ภัยคุกคามมันซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็มองเห็นได้ยากขึ้นทุกวันแบบเนี้ย เราจะมั่นใจได้จริง ๆ หรือเปล่าคะว่าการเชื่อมต่อต่างๆ ของเราเนี่ยมันปลอดภัยอย่างแท้จริง
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ